เปิดหน้าใหม่ของหนูรัตน์ชาวคูเวียงหลังเจ้าตัวตัดสินใจขึ้นเขียงให้หมออัพหน้าใหม่ งานนี้สวยจึ้งไม่ไหวแฟนคลับถึงขั้นจำไม่ได้ ถือเป็นอีกหนึ่งไอดอลในโลกโซเชียลที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาอย่างยาวนานสำหรับหนูรัตน์ธิดาพร ชาวคูเวียงหรือหลายคนอาจติดปากเรียกเธอว่าหนูรัตน์เฮเลน ซึ่งเธอเองก็ได้มีผลงานในวงการบันเทิงมากมายเช่นดังทั้งผลงานแสดงภาพยนตร์ลิเกและรับรีวิวสินค้า จนทำให้เธอเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นทุกวันแค่ชีวิตเธอก็ไม้ได้โรยไปด้วยดอกกุหลาบ เพราะเธอนั้นต้องต่อสู้กับกระแสดรามามากมายกว่าจะมีทุกวันนี้ หนูรัตน์อัพหน้าใหม่สวยใสสไลด์เกาหลีซึ่งไม่นานมานี้แฟนคลับทั้งหลายต่างต้องตื่นตาตื่นใจเมื่อหนูรัตน์ชาวคูเวียง ได้ตัดสินใจขึ้นเขียงให้คุณหมอทำศัลยกรรมผ่าตัดอัพหน้าใหม่ทั้งการผ่าตัดเลื่อนขากรรไกร และจัดฟันเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและได้อัปเดตการเปลี่ยนแปลงให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เสมอแต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับอึ้งสุดๆเมื่อหน้าใหม่ของหนูรัตน์ได้เริ่มเข้าที่ความสวยประจักษ์ให้เห็นเต็มตาเมื่อหนูรัตน์ ได้ออกมาโพสต์ภาพหน้าใหม่หลังพักฟื้นจากการทำศัลยกรรมผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าน้องเฮเลนหน้าคนใหม่สาวเกาหลีสวยแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ใต้โพสต์อีกด้วยว่า รอหน้าแบบนี้สวยรอเข้าทีประมาณ สามถึงห้า เดือนสวยแน่นอน รอติดตามติดตามติดตามเรื่อยๆค่ะงานนี้มีแฟนคลับต่างเข้ามาชื่นชมความสวยของหนูรัตน์กระหน่ำทีเดียวอาทิ สวยมากสวยขึ้นเยอะมากเลยค่ะอยากเห็นหน้าตอนนี้ครับเฮเลนเป็นนางเอกได้เลยแบบนี้ สวยมากมายเลยจ้าปังมากเฮเลนเลิศฉ่ำมากพี่สาวสวยมากกบสวยมากค่ะเฮเลน สวยหวานนนหนูรัตน์คนเดิมของฉันเปลี่ยนไปแล้ว